ที่แล้วนะคะ ก็ใส่น้องกุ้งนะคะน้องกุ้งที่สับไปเรียบร้อยแล้ว นะคะกุ้งใส่ทีหลังเพราะเดี๋ยวจะสุกไวนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะก็มาพักไว้นะคะนี่นะคะ โอเคแล้วก็ เครื่องปรุงที่เราผ่านเตรียมไว้แล้ว นี่นะคะ ใส่หอมแดงพริกมะนาวต้นหอมตะไคร้นะคะ ใบโหระพา ผักชีฝรั่งด้วยอ่ะสมุนไพรล้วนๆโอเค กินไม่ได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน ที่การบังคับ ให้กิน ทีนี้นะคะ ถึงว่ารสลาบเป็นสำเร็จรูปก็จริงแต่ว่ามันก็ยังไม่แซ่บเนาะใส่น้ำปลาเพิ่ม น้ำปลา ตราช่างใส่น้ำเชื่อมไปหน่อยนึง นะคะ เดี๋ยวเรามาคลุกเคล้าก่อนนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ คือมะนาวแต่ๆนะคะบีบมะนาวไปด้วย นะคะ ได้กลิ่น ละมุน ทีนี้ก็จัดใส่จานนะคะที่เราทำไว้ ค่ะง่าย ง่ายมาก ง่ายง่ายมากมากมาก ก็โรยหน้านิดนึง นะคะ หน้าตาก็จะเป็นเยี่ยงนี้นะคะ ชอบอะไรใช้แชร์นะคะไว้มาทำให้กินใหม่เสิร์ฟ ดึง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  อาหารเสริมของเด็กหญิงลิชี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการบด ของเด็กหญิงลิชี่ นะคะ อยากกินไหม ต้องกินบ้างนะคะผงผัก นี่ใส่อาหารเนาะ พร้อมเสิร์ฟ ชอบกินผัก